มีสันหาอะไร ลูกกบเหรอ อุ้ยนั่นไงนั่นไงอันนั้นมันดุกดิกได้แล้วไปดูสิ นี่ไปดู นี่ ดูสิ
Wow!
ตัวนี้มันเริ่มดุกดิกยังเนี่ย แต่ตรงนี้คือเยอะมาก
ไอหัวใจอันนั้นนะ
เห็น เอาคะ โอ้แล้วน้องซอนไปไว้อย่างนั้นทำไมอะคะ
น้องไม่ได้เอาไปไว้นะให้กู
อ๋อ อุ้ยนั่นตรงนั้นก็มีน้องซอน
ติดกระดาษมันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่
เห็นว่าเห็นว่าเห็นว่า เห็นว่า
ฮัลโหล
ไปแล้ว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  อะไรคะ อะไร
ลูกยุง
อ๋อไม่ใช่ อันนี้มันลูกกบ รู้จักกบไหม มันอยู่ตรงนี้เฉยเลยเมื่อกี้ยังดูลูกกบอยู่เลย เอาวิ่งวิ่งวิ่งไปไหนอีกเอา มาแล้วมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้เฮ้ยมันเฮ้ย
ที่ถามตัว เขาบอกว่า ให้สองตัว
นี่มันน่าจะหิวแน่เลยเนี่ยมันตามคนเนี่ยน้องซอนลองวิ่งไปทางโน้นดิมันจะตามไหมดูดิ โอ้ ทำไมไปถึงโน้นเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยดูสิ ดูสิ จะตามไหม ไปแล้วปลาไปตามน้องซอนแล้ว ปลาไปเห็นพี่ซอนแล้วตามไปแล้ว
แมว แมว แมว
โอ้โหตัวใหญ่มากดูดิ
น้องออกจะเป็นแมวน่ารัก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
แม่ควรจับปลาเล่นอย่างนั้นนะ
เฮ้ย แม่ไม่ได้จับสักหน่อย เฮ้ยมันแม่ว่ามันน่าหิวแน่ๆเลยอะดูดิ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอานิ้วไว้ตรงนี้
อ่ะเร็วดิดิเอาดิมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ต้องไปเอาอันนะ
เอาวิ่งเอาวิ่งไปเร็วเร็วเร็ว ไปไหมไปไหม ตามไหม ไปไหมไปไหม ดิดน้ำดิดน้ำมันจะตาม นี่ไงมานี่ไงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจับได้ด้วย
อยากลองจับดูนะ
ไหมคะ เอามาถามดูซิเร็วเร็ว
จะหาดูไหมหรือไม่อยากได้
อ้าวแม่ไม่ได้อยากได้เผื่อมีซอนไง ฮะ มันลอยตามน้ำไม่ได้ขยับ
อยาก
ใช่ ไปงั้นกลับบ้านดีกว่า
แม่ตรงนั้นนะ
ไหน เห็นแล้ว
มาดูนี่ แม่เห็นแถวๆตรงนั้นไหม มันจะมีดำๆอ่ะ
อ่ะฮะ
แล้วนี่แม่ นี่ออสพันอะไร
หัวใจ ลูกออสพันแบนแต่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 
แม่บูลลี่สติ๊กเกอร์
ไม่ได้บูลลี่สติกเกอร์มิซอนซะเมื่อไหร่ล่ะ
เอาคุณน่ารักนะ
ก็น่ารักไงแต่ว่ามันละลายกลายเป็น แบนแต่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  ไปงั้นบ๊ายบายจบคลิปก่อนเร็ว อุ้ย
ไม่ถ่ายคลิปเหรอเนี่ย
ใช่จบคลิปก่อน
โอ้ แม่
โอ้เอา
บ๊ายบายแบบนี้เขา
เอาหันมาพูดดีๆสิ มองกล้องมองกล้อง one two
สวัสดี ขอให้
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo.